สนับสนุนรายการโดย หนังสือพิมพ์สยามรัฐ นิตยสารซุบซิบ ผลิตภัณฑ์เมกะไวท์โทร ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ชลาชนกรุ๊ป วีแคลยูสุ Bright and Moisturizing Serum หน้าใสแบบสาวญี่ปุ่น
อนี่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 เมาเรื่องลูกชายคุณมาชานิดหนึ่ง
ครับก็ช่วยกัน อ๋อน้องกาย
น้องกายน้องกายเขาบอกว่าน้องเนี่ยมาเป็นนักศึกษาใช่ไหมและเสร็จแล้วเขาบอกว่า
น้องเป็นนักศึกษา
น้องเนี่ยไปเข้าเรียน
เออไปเรียนดิทำไมอ่ะ
มีข่าวว่าน้องเนี่ยนะคะ
ไม่เรียนเหรอ
กินเหล้าก่อนเข้าห้องเรียน
อ๋อ
กินแล้วก็คงจะสลึมสลือเมาไปหรือยังไงไม่ทราบเขาบอกครูบาอาจารย์เนี่ยเอือมระอา
อืม โอ้โห
เอือมระอาน้องกายมากเลย
เอื้อมละอา
ไม่รู้น้องทำตัวเหลวแหลกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าเออ
ทางด้านคุณแม่เองคุณมาชาบอกอย่างนี้
ครับ
มันเป็นธรรมดาค่ะ ชาเป็นแม่
อืม
ชายังมีข่าวไม่ดีเลย
อืม
ก็ต้องบอกให้กายเองเขาอดทนเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ว่าสมมติมีนักแสดงร้อยคนเราต้องเจอกันอยู่สองคนแม่ลูกเขาก็เจอกันทั้งนั้นนะคะก็แสดงว่าต้องมีความเป็นจริงอยู่บ้างหรือไม่มีความเป็นจริงฉันก็ไม่รู้นะ
<laughs> เออ ไม่รู้สิ
อ๋อแล้วก็มีข่าวอีกเรื่องน้องกายก็เสียหายเยอะนะ
เออ
มีข่าวว่าช่องเจ็ดจะไม่ให้น้องกายเล่นละครแล้ว
โอ้
เพราะว่ากายมี
พฤติกรรมไม่ดี
พฤติกรรมไม่ดี
อืม
ข่าวเช้าทียิบเหลือเกินใช่ไหม
ข่าวเยอะ นะฮะสัมภเรเทมาเพราะว่าอย่างนั้น
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้น้องมีละครนะคะ
ไม่ทราบไม่เห็น อืม
ถ่ายอยู่เนี่ย on air เมื่อไหร่ไม่ทราบนะคะ
ครับ
เอ่อหอบรักมาห่มป่า
โอ้ยเรื่องนี้นานแล้วนะ
นานแล้วเล่นหรือยังอะตอนเย็นอะ
นะฮะ ยังยัง
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ถ่ายอยู่นะ
อ๋อถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ในป่า
ครับ
หอบรักมาห่มป่าคงจะถ่ายอยู่ในป่า
แน่นอน
เข้าป่าไปลึกแน่เลย
คงไม่ใช่อาฉลองนะ อะไรนะเธอว่าอะไรนะ
ฮะ
ก็ไม่ใช่อาฉลองไง
ไม่ใช่ของอาฉลองอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ของอาฉลองก็ปลอดภัยได้ว่าเออแถวสระบุรีเนี่ยไม่มีไม่ได้ไม่ถูกบุกรุกแล้ว
ไม่ใช่อันนั้น อะ ไม่มี อ๋อ
ใช่ไหม เพราะถ้าเกิดมีหนังอาอาฉลองเนี่ยก็จะเป็นแถวเจ็ดสาวน้อยสระบุรีเนี่ยนะก็ก็อยู่กันในนั้นเลย
เออ <laughs> งบเยอะไหมใช้งบเยอะไหม
ฮะ เอออีนี้อย่าสิน้ำถ้ำน้ำตกเอยนะ
ฮะ ป่า
ออกออกจากถ้ำน้ำตกอ่ะก็เจอป่าเออ
เออเจอป่าก็
วันพุธอ่ะมีฉายวันไหนบ้าง หนังอาฉลอง
ก็ อาจจะ
อาฉลองมีอะไร
พูดพฤหัส
อาฉลองมีหนังเรื่องอะไรบ้างละครที่ผ่านมา
เอ่อ อะไรนะ เสาห้า
เสาห้าเสาห้าถ่ายที่ไหน
ในป่า
ในป่าอังกอร์ถ่ายที่ไหน
ในป่า
เออ
ระยะในป่า
ระยะอยู่เนี่ย
ป่าทะเลระยะจะเป็นป่าทะเล
ป่า อ่ะป่าทะเล
เอออังกอร์นี่จะเป็นป่าน้ำตก
เออ
อ่าเสาห้าก็ป่าน้ำตก
เออ
แล้วมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเออ
เออ นะกระท่อมพังมั่งไฟไหม้มั่งอะไรบ้างอ่ะว่ากันไปนะหนังอาฉลอง
ไฟไหม้ตรงนี้
เออ
พรุ่งนี้ถ่ายตรงนี้
เผากระท่อมตะล่อมเตะตุ๊ดมั่งอะไรบ้างนะคะเป็นเรื่องใหม่ที่ฉันจะรับเล่นกับอาฉลองนะคะ
เออแล้วถ้าจะหลองมีละครแบบนี้เรียกเลยนะ
เออเรียกได้เลยนะคะแล้วก็จะได้เซ็นสัญญาหนังบูแนวแอคชั่นล้างผลาญนะคะถั่วดำอำมหิตนะคะร่วมกันเล่นนะคะ
เออ เออนะครับ
เอาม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 าเจ๊มาตัวย่อหน่อย
ครับ
เจ๊มาตัวย่อนะคะวันนี้เป็นการรวมข่าวข่าว
ฮะ ครับ
นะคะข่าวเนี่ยกลิ่นมันไม่ค่อยดีคุณนะคะ
โอ้ไม่ค่อยดีนะ
รวมข่าวข่าววงการบันเทิงภาคนี้เป็นภาคที่สามแล้วจากเจ
โอ้โห
เจ๊ส่งมา
มีหลายคนนะวันนี้
เจ๊บอกมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้ยเจ๊ลักษณะเหมือนมาขายไอ้นี่นะขายขนมถ้วย
เออขายอะไร เออเหรอ
ขายหอยแครง
ขายหอยขาย
เออเข็นมาตามบ้านนะ
นะครับ ได้
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากับเรื่องราวความข่าวความแซ่บ ของเหล่าดาราในวงการบันเทิงเดี๋ยว เอส เอ็ม เอส ค่อยอ่านช่วงท้ายเลย
ขออนุญาตได้ไหมไฟดับทีเดียวพี่ดำมาก
อ่ะอีนี่ไฟมันดับมา
เออเขาก็รู้สิเราใช้ไฟช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็รู้กันไปเลยเออจัดรายการไม่มีไฟมันก็ดูมันก็มืดสิคะ
เออ
ก็บ้านเธอเธอลองปิดไฟสิบ้านเธอมืดกันไหมล่ะ
มืดสิ
อ่ะก็เหมือนกันนั่นแหละจบ
เออว่ะ เออก็แค่นั้น
เออเข้าใจหรือยังล่ะ
เออ
ไม่มีต้องปิดบังฉันไม่ใช่ดาราฉันไม่ใช่เซเลบฉันไม่ใช่ไฮโซไม่ต้องมานั่งเฟก
ท้องเปล่า
ฮะ
ท้องไหม
นี่ไง
อ๋อ อ่ะมาแล้วจ้า
ท้องจนคลอดมาหัวเหลืองไปหมดแล้ว
ไอ้ขี้เหรอ
<laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
อ่า
กับเรื่องราวความแซ่บของเหล่าดาราในวงการบันเทิง
ครับ
แต่ละเรื่องเนี่ยเจ๊บอกว่าอุ้ยเจ๊แฉแบบหมดเปลือกเลยนะ
เอาว่าไป
เจ๊พร้อมจะนั่งยัน
นั่งยัน
นอนยัน
นอนยัน
ยืนยัน
ยืนยัน
มันเป็นเรื่องจริงล้วนๆค่ะคุณขา
อ่าฟัง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ว่าดาราคนไหนจะโกรธเจ๊บ้างหรือเปล่านะ
โอ
แต่ก็ช่างแต่ก็ช่างเจ๊บอกช่างเจ๊ชอบใส่
้ เออช่างมันเถอะ ชัดใส่
เจ๊ไม่แคร์เจ๊
เออ
don't worry
don't worry
เจ๊ไม่สนใจ
ครับ
คนแรกนี่เป็นชนีนางนี้
อืม
เขาบอกชนีนางนี้แรงทุกย่างก้าว
โอ้
แรงจริงๆ
แรงจริงๆ
ไม่เพียงแต่รับบทนางร้ายในจอเท่านั้น
อืม
นอกจอก็เปรี้ยวเหมือนในจอค่ะคุณ สาวเซ็กซี่หินสีเขียว
อืม
อุ๊ย
หินสีเขียว
สาวเซ็กซี่หินสีเขียว
ก็เป็นอัญมณีอะสิ
อ๋อเหรอหิน
อัญมณีชนิดหนึ่ง
หินสีเขียวนี่หยกใช่ไหม อืม
หยกเหรอ
หยกไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่แล้วมีอีกอันหนึ่งเออเป็นยี่ห้อน้ำมันพืช
หรอ อย่าไปชี้โพงอย่าไปชี้โพง
โปรดิวเซอร์บอกใบแค่ตัวหนังสือพอ
อ๋อเหรอ
อย่าไปใบอื่นเพิ่ม
ทำไมโปรดิวเซอร์กลัวไปด้วยอีกคนใช่ไหมโอ้โอ้ใจไม่ค่อยดีนะพักเนี้ยออกไปทีไร
ฮะ
ออกไปทีไรได้ยินเสียงหวอแววบ่อยๆนะคะสาวเซ็กซี่
เออ ครับ
หินสีเขียวเขาบอกที่มีคนไปพบไปเห็นเธอในอิริยาบถที่ไม่น่าปลื้ม
ฮะ อ๋อเหรอ
มือข้างหนึ่งถือขวดเบียร์
อ่า
นะคะส่วนมืออีกข้างหนึ่ง
ครับ ครับ
ถือกระเป๋า
ถือกระเป๋า
และก็มีพ้องเพื่อนคอยป้อนบุหรี่เข้าปากพ่นควันกันพุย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 
อ๋อเพราะมือไม่มีแล้ว
อ่ามือไม่มีแล้วระหว่างการแดนซ์กระเจิดกระเจิงที่ผับดังย่าน
อ๋อ
อาร์ ซี เอ
อ๋อไปอาเซีย
ไป อาร์ ซี เอ
อ่าอาเซีย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อยังดีนะ
เออ
มือข้างหนึ่งถือขวดเบียร์มือข้างหนึ่งสะพายกระเป๋าอย่างเจ๊เนี่ยไม่
เออ เออ ทำไมอ่ะ
มือข้างหนึ่งถือขวดเหล้ามือข้างหนึ่งล้วงเป้าผู้ชาย
เออ เออแล้วปากว่างทำไงอ่ะปากว่าง
ฮะ ปากก็เรียกสิ
<laughs> เออปากเรียกด้วย
ชัดเจนไหม
ชัดเจนเออ
จบอย่าไปเออก็บอกแล้วเนี่ยใครว่าแรงเนี่ยไม่ได้ขึงฉันหรอกนะคะข้ามมาที่คนที่สอง
อ่า ไอ้ยี่จบแล้ว
จบแล้วคนแรกจบแค่นี้แหละเลิก
อ๋อเหรออะไรวะ
มามากก็เสียเวลาเดี๋ยวหาว่ากูต่อเติมกันอีก
เออ
วุ่นวายไก่กา
ไม่ได้เติมนะ
เออสันดานไม่มีแบบนั้นหรอกเขาเขียนมาสาม
เออ เออเติมเท่าไหร่
อ่านไปสิบ คนที่สอง
วันที่สอง
ระหว่างที่รอเข้าฉาก
ครับ
อ๋ออยู่ในกองถ่ายสิ
อยู่ในกองถ่ายอยู่ในกองถ่าย
เป็นพระเอกชื่อดังจากสถานียักษ์ใหญ่ ใหญ่แค่ไหนไม่ทราบ
อืม ไม่รู้สิ
ไม่ได้เห็นกับตา
ไม่เห็น
เขาบอกเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองหล่อนไปกรี๊ดใครกันล่ะหล่อนก็กรี๊ดกันเอาเองแล้วกัน
อืม เออพระเอกฮอต ครับ
นะคะเขาบอกเลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการปลีกวิเวก
ฮะ อ๋อส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัวสิคะ
รอเข้าฉาก
แล้วก็นั่งเอ่อตั้งหน้าตั้งตาอัดบุหรี่เข้าปอดเป็นระยะระยะ
อืม
เออเรื่องเขาเขาเขาดูดเขาก็ตายของเขาเองเราไม่ได้ตายก็เขาเออ
<laughs> ถูก
คุณมาทำร้ายฉันทำไม
เออ
ฉันไปทำอะไรให้คุณ
เออ
ควันบุหรี่อย่ามากระเด็นเข้าฉันแล้วกัน
เออ
ก็ไปดูดคนเดียวนู่นควัน
เขาเขาก็ทำถูกแล้วนี่เขาก็ไม่นั่งคนเดียวนี่
เขาก็ไปดูดเออควันบุหรี่ก็เข้าปากแต่มันยังไม่จบ
เออ อ่ะ
เจ๊บอกไม่รู้ว่าเครียดมาจากไหน
ทำไมอ่ะ
แถมยังไม่เกรงใจว่าคนข้างๆจะได้รับควันบุหรี่พิษที่ออกมาจากพระเอกชื่อดังจากสถานียักษ์ใหญ่ด้วย
เออ
อ๋อเหรอแสดงว่าคนอื่นโดนควันพิษด้วยเขารณรงค์นะ
อ๋อ ด้วยด้วย ว่า
ว่าวันงดสูบบุหรี่โลก
เออ
ก็ต้องลดละเลิกบุหรี่เนี่ยทำลายจริงๆใครเลิกได้เนี่ยจริงนะ
ก็ต้องละเลิก ทำอะไรจริง เขาบอกว่าจริงๆคนที่ได้ควันข้างเคียงเนี่ยอันตรายกว่าคนที่ดูดนะ
อันตรายกว่าคนที่ดูดอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ช่วยกันรณรงค์ดิฉันก็อย่างหนึ่งนะดีมากเลยเดี๋ยวนี้ตามผับตามบาร์ไม่ให้ใครดูดบุหรี่นะเพราะว่าดิฉันหายใจไม่ออก
ถูก ใช่ ถูกต้อง หายใจไม่ผมก็หายใจไม่ออก
นะคะยังไงเขาเตือนมาว่าลดละเลิกกันบ้างก็ได้คนอื่นเขารำคาญ
ครับ ฮะ
และก็ส่งผลเสียต่อคนอื่น
ดีมาก
อันนี้ไม่ดีในที่สาธารณะอยากอยากอย่าไปดูด
ไม่ดี ใช่
อยากจะดูดดูดในห้องนอนของคุณจะตายตายก็ตายคนเดียวอย่าให้คนอื่นตายด้วยนะแม่เป็นคนหลอกแบบนี้เชอะ
ตายคนเดียว อืม <laughs> ชัดใส่
เออมาคนที่สาม
อ่า
คนที่สามเขาบอกเห็นหน้าตาหล่อเหลาบ้องแบว
อ๋อหล่อด้วยแบ๊วด้วย
ออกไปรุ่นใหม่ๆใสๆ
ถูก
แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มหน้ามนตอเต่า
ต่อเต่า
ชื่อจริงชอช้าง
ชื่อจริงชอช้าง
แจ้งเกิดจากเวทีประกวด
ครับ
พฤติกรรมของพ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าต้องแฉนะคุณ
อ่าแฉมา
ชอบเที่ยวสถานที่อโคจร
อ๋อแปลกไหมอ่ะ
ไม่แปลกเพราะฉันก็เที่ยว
ไม่แปลกเออ
นะคะแถมกินเหล้า
อ่ะ เออ
สูบบุหรี่
เออ
หลีสาวครบสูตร
โอ้ครบเลย
จนกลายเป็นไอ้ขี้เหล้าไปซะแล้ว
เออ
แต่ก็ไม่มีใครรู้เพราะหมอนี่มักจะสร้างภาพให้ตัวเองดูดีไม่มีมนทิน
ครับ เออ เออ
ถ้าต้นสังกัดรู้มีหวังจะถูกเรียกเช็คบินยาวแน่ๆ
โอ
เพราะต้นสังกัดไม่ชอบแบบนี้
้ อ๋อต้นสกัดไม่ชอบ
แต่อย่าไปว่าเขาบางทีคนเราเครียด
อืม อืม
ก็ไปผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างยังไงก็กลับมารับผิดชอบงานแล้วกันเจ๊ไม่ว่าใครวันนี้ไม่ว่าใครเพราะตัวเราเองเราเราเราก็ไม่ได้ดีพอเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่าใคร
อืม เออ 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 อ่า
อารมณ์เสีย
เออ
มาคนที่คนที่สี่
อ่ะคนที่สี่
คนที่สี่สันดานคนเราเลวอย่างไรก็เลวอย่างนั้น
อ้าว
หรอ
งั้นเหรอ
แก้ไม่หายหรอ
ไม่ได้เลยเหรอ
ถึงแม้จะพยายามแอปว่าเรียบร้อย
อืม
แอปว่ารักครอบครัว
อืม
ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งานทำแต่งาน
อืม
หลอกชาวบ้านหลอกชาวช่องไปวันๆ
ครับ
ก็เห็นทีจะปกปิดความร้ายของเธอคนนี้อีกต่อไปไม่ไหว
ฮะ
เพราะว่าหลังๆความเอาแต่ใจของเธอยิ่งทวีคูณมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
นะคะวันดีคืนดีลุกขึ้นมาด่าพ่อด่าแม่พี่น้องตัวเองซะไม่มีชิ้นดี
เอาไม่งั้นน่ะ
เพราะว่านางเอกพอพานคิดว่าจะทำอะไรกับครอบครัวก็ได้
เออ
เนื่องจากเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน
โอ้
นะคะนางเอกพอพาน
แต่ไม่ควรไปว่าพ่อว่าแม่นะ
ไม่เลยแบบนี้ไม่ดีอกตัญญูนะคะอย่าทำนะคะเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ
เออไม่ได้นะไม่ได้ ใช่ครับ
คนต่อมา
อ่า
ทวงบุญคุณกันกลางทวิตเตอร์
โอ้โห
เมื่อดีเจหัวทอง
ครับ
อ่านข่าวที่ซ้อชื่อดังเขียนถึงนางเอกบาร์บี้
ฮะ
ผ่านรายการเขาบอกสร้างความไม่พอใจแก่นางเอกบาร์บี้เป็นอย่างมาก
ครับ
งานนี้เลยเหน็บดีเจหัวทองผ่านทางทวิตเตอร์
ว่า
แถมทวงบุญคุณที่เคยช่วยงานฟรีครั้งแล้วครั้งเล่าอีกด้วย
อืม
ทวงบุญคุณกันเลยเออไม่เกาเหลาเออไม่กินเส้นกันแล้วเกาเหลากันแล้ว
อืม โอ้ก็รอกันแล้วงานฟรี
คนสุดท้ายสาวคนนี้ดูเหมือนจะ
ครับ
lucky in love
ฮะ
ดาราสาวตกกระป๋องแปง
โอ้โห
อาศัยวิกฤตของอดีตแฟนหนุ่มดันตัวเองขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักของบรรดาสื่อและคนทั่วไป
ครับ
ตอนนี้เธอมีความรักครั้งใหม่กับนักแสดงดีกรีคนเบื้องหลัง
อืม
เขาว่าเธอคนนี้มีของดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้มีอะไรดีอ่ะ
เพราะว่าทำให้ฝ่ายชายหลงจนหัวโงหัวไม่ขึ้น
โอ้โห
หมดโปรโมชั่น love เมื่อไหร่
ครับ
เจ๊บอกจะโดนเขี่ยทิ้งเหมือนในครั้งอดีตหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะคุณน้อง
โอ
ยังไง้ก็เจียมไว้บ้างแล้วกัน
ครับ
อีเจ๊บอกโอ้ตาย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 
ตาย
ความข่าวของดาราพูดแล้วปวดหัว
ครับ
เจ๊บอกแล้วไง
ว่า
ว่าดารานักแสดงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนของประชาชนแต่นับวันนับวัน
อืม ครับ
ยิ่งทำตัวแย่
อืม
ทำตัวต่ำ
อืม
ชนิดที่เรียกว่ากูไม่กลับ
ครับ
เจ๊อยากจะบอกว่า
ว่า
คนดูอย่างพวกเรา
เออ
ผู้ชมอย่างพวกเราเขาไม่ได้กินหญ้ากันใช่ไหมคะคุณ
ครับ ใช่ครับ ใช่สิ
เรากินข้าวเขาก็รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ใช่ ครับ
อะไรเน่าอะไรเหม็น
อืม
ระวังเถอะ
ระวังเถอะ
งานไม่มี
ครับ
เงินหด
ครับ
หมดโอกาสในวงการบันเทิง
ครับ
สุดท้ายจะไปสิงสถิตคงไม่พ้นซ่องแหละค่ะคุณขา
ครับผม
จบข่าวก็ก็เขาว้าวแจ๊ เออ
เออนะ
สุดท้ายไปสิงสถิตที่
ซ่อง
ซ่องนะไม่ใช่ช่องเออ
ก็ ก็ไปเจอเราสิ
อะ
ไปเจอเราสิ
โอ้ฉันอยู่มาก่อนแล้วเอา
อ๋อเหรอ
เอส เอ็ม เอส ก่อนจะไปสุดท้ายเร็วๆๆหมดเวลาแล้ว
โถไม่ท้องแม่เธอเสียใจแย่เลย
วาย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 เพื่อนสาวเจ ไม่เอาไม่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 เอา
โอ้ตาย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 
อีกเอส เอ็ม เอส หนึ่งมา เอส เอ็ม หนึ่งมา
เอามาสิสงสารพิงกี้จัง
สงสารพิงกี้จัง
เอาก็แล้วแต่นะครับก็ฟังข่าวกันไปนะ
จ้า
นะฮะแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้รายการราตรีสโมสรสำหรับคุณธัญญานะครับ
อ่ะ ราตรีสโมสรช่องสามไปพบกับพี่ตุ๊กยานีตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่เป็นพิธีกรที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยพี่ตุ๊กยานีนะเออก็คืนนี้เอ่อธัญญาพร้อมน้องลียาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ใช่ครับ เออเออ ใช่ อ่า ครับ อืม
เออออกมาเปิดใจทั้งหมดเลยติดตามกันแล้วกันทั่วบ้านทั่วเมืองวันนี้ขอบคุณทุก
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ขอบพระคุณทุกสายโฟนอินขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมรายการเรื่องเล่าเมาส์ดารานะคะหากคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพดิฉันนำมาเพื่อความบันเทิงต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้นะคะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ
ครับผม
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
ติดตามเรื่องราวมาดารากันได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางโชคดี Channel แห่งนี้สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับและทุกวันเสาร์อาทิตย์ติดตามได้ทางดูดี Channel นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ
ฉันรักตัวไม่ได้รับของฝาก มาฝากทำไม
ค่ะขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์สยามรัฐสยามดาราสยามบันเทิงนิตยสารดาราภาพยนตร์ทีวีอินไซต์บางกอกทูเดย์มายาชาแนลขอบพระคุณผลิตภัณฑ์เมกะไวซันชายแกร่งเกินชายซอบอดี้โซวิคานายาแต่งหน้าสวยๆด้วยเครื่องสำอาง
ก็ยังติด ฉันรักเธอไม่ได้หวัง
เอ็มทีไอค่ะ
นะครับขอบคุณเสื้อผ้าจาก
กอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมี
Together ขอบคุณเน็กไทนะครับจากรายการหนึ่งทับหนึ่งสร้างสรรค์นะครับครูเล็กงานฝีมือนะครับ
ค่ะขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะคะจากเอ่ออเวจีบุกหงานะคะ
จาก
ดิฉันท็อฟฟี่
และผมก๊อปปี้ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้สิบห้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือฮือฮือฮือแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม